โอปอล์ ปาณิสราล่าสุดไปออกงานก็มีเรื่องให้ต้องเคลียร์อีกแล้วนะคะ
อืม
กับคำพูดเก่าๆของเธอที่กลายเป็นดราม่าในโลกโซเชียล
อื ม ครับผม
เรื่องมีอยู่ว่า จริงๆ แล้วเรื่องมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับโอปอล์นะคะคุณผู้ชมค่ะ
ฮะ
คือ มันเป็นประเด็นดราม่าของนักร้องนำวงโพลีแคทและเน็ตไอดอลชื่อเทพพิทักษ์อะค่ะ คือมีคนนำเอาภาพทั้งคู่เนี่ยไปเปรียบเทียบกัน แล้วก็เมาส์ว่าไม่ค่อยโอ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยโอ
อืม
นี่คือยังไงไม่ค่อยหล่อหรือว่ายังไงพัด
คือหน้าตาไม่ค่อยโอนักร้องนำก็มองว่าไม่ชอบให้คนมาเปรียบเทียบ
หน้าตาโอ้ หน้าตาไม่ค่อยโอ โอ้อย่างนี้นี่เองโอเค
อืม
ทีนี้ก็มีคนเนี่ยเอาคำพูดที่สาวโอปอล์เคยพูดไว้ซึ่งมันก็นานแล้วแหละไอ้เรื่องการเหยียดหน้าตาคนอื่นว่ามันเป็นสิ่งไม่ดีนะคะก็เอาไปแชร์ต่อๆกันในโลกออนไลน์นะคะ
ครับ
แล้วปรากฏว่ายังไง คนก็กดไลค์กดแชร์เยอะเลย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแนวชื่นชมโอปอล์แหละ ทีนี้พอเราไปเจอตัวโอปอล์เมื่อวานนี้ก็เลยถามถึงซะหน่อยโอปอล์ก็บอกว่าเออเธอเคยพูดไว้จริงแต่มันนานมากแล้วไม่ใช่เพิ่งจะมาพูดหลังเกิดกรณีดราม่านะคะ
อืม
แต่ด้วยความเป็นโอปอล์ค่ะคุณผู้ชมเธอก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร อันไหนไม่จริงก็ออกมาชี้แจงก็เท่านั้น
เวลาพี่พูดอะไรไปเมื่อนานมากแล้วเนี่ย เมื่อเกิดเหตุอะไรก็ตามจะมีคนดึงเรื่องเมื่อนานมาแล้ว มาใส่รูปปัจจุบัน แล้วมันทำให้พี่ดูแบบสาระแนในทุก topic อะซึ่งบางทีอะเรางงมากเพราะเราอยู่บ้านเลี้ยงลูก อันนั้นปอรู้สึก quote นั้นปอพูดในสัมภาษณ์ในสักรายการหนึ่งเมื่ออย่างต่ำ3-4 ปีด้วยซ้ำ เอามากลับมาอีกรอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ